เพราะว่าเอียนมันสิอยู่บ่องมันมักอยู่เท่านั้นล่ะ หลังที่สาม โอ้ย
เบิ่งแน่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ
ป๊าด
แตก
สุดยอดเลย <laughs> หนาวมาก ตาได้อยู่บ่ เครื่องหนึ่งได้เนาะ โอ้ย สวบ โอ้
ได้อยู่ค่ะ
โห ตัวงามครับ งาม งามเลยล่ะ ได้สอง หาใส่บ่องโล่งยาก มาเลยมาใส่บ่องแถวๆแบบนี้ครับ หนาวอยู่เด้ นาน โอ้ย มันหนาวดิ้น
ดิ้นดองแดงดองแดงอยู่ ดึงขึ้นมา
สวยอยู่ บ่แม่นสามสี่อยู่บ่ สวัสดีตอนเช้าครับ ยามปลาไหลเหมือนเดิม มันทรงหนาวไปหาใส่บ่องโล่งยาก มาเลยมาใส่บ่องแถวๆแบบนี้ครับ หนาวอยู่เด้ นาน โอ้ย มันหนาวดิ้น
ดิ้นดองแดงดองแดงอยู่ ดึงขึ้นมา
สวยอยู่ บ่แม่นสามสี่อยู่บ่ ไป หลังที่หนึ่ง ใส่ 10 หลังครับมื้อนี้ ใส่ไว้ประมาณละ ใส่อากาศมันเย็นมาใส่บ่องไอ้มันไอ้น้ำมันสิอุ่นน่ะนะ ใส่บ่องหญ้าหนาๆ มาหลังที่สอง เดี๋ยว บัง ข่อยเบิ่งน้ำใน สวบ เออ
โอ้ ได้หนึ่ง
สวยครับ ค่ะ หนึ่งตัวสวยๆ เป็นเดือนกว่าแล้วเด้เนาะ บ่ได้มาบ่นี่ เฮาซ้ำหมายเฮาต้องทิ้งไว้นะครับ อยากสิหลาย 10 มื้อเนาะ จัก 10 มื้อก็ยังดี แต่คันมีบ่องใส่หลายก็ทิ้งไว้เป็นเดือนครับ เอามาใส่อีก ได้อีกคือเก่า เพราะว่าเอียนมันสิอยู่บ่องมันมักอยู่เท่านั้นล่ะ หลังที่สาม โอ้ย
เบิ่งแน่
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ
ป๊าด
แตก
สุดยอดเลย <laughs> หนาวมาก ปากบ่ออก มือแข็ง จักองศามื้อนี้เฮา 13 องศา ไว้ไปลงห้วยมันไปบ่ได้ดอกครับ น้ำมันเย็นหลาย ฮ้อนมาแล้วก็มาหนาวอีก ดีนะ เหลือหมายแบบนี้ มันเหลืออยู่สองหมายครับ และยังอีกหมายหนึ่งก็พอได้ใส่ แปะกันไปอยู่ สามหมาย สี่หมาย ยังอีกสี่บ่อง บ่องหญ้าก็หกแล้วนี่ ก็เป็นตาหมานคักแท้เว้ยมื้อนี้ จวดให้เด้อ จวด จวด โอ้
หนึ่งหลอด
หนึ่งหลอดครับ ตัวหนึ่งก็ยังดี เลยกว่าไม่ไล่ อันหมายหนองสาธรรมดานั่นเบิดเวลาใส่แล้วเด้อครับ มันใส่อยู่ประมาณ เดือนกันยาฮอดไอ้ธันวาเท่านั้นปีใหม่เท่านั้นครับ สี่หลังเนี่ยนี่บ่หลังนึงอยู่นี่บ่ โอ้คือจำได้ดีแท้วะ
จำได้ตัวมาใส่อยู่
เออ แน่นได้หลังนี่ สวบ สวบ โอ้หนึ่งอีกแล้วครับ ใครเนี่ยแล้ว สุดยอดดีอยู่ ขามหัวขามหัว
มือก็บ่อยากเฮ็ดนำเด้อเดี๋ยวนี้เวียกก็ได้
แข็งวัดวะ <laughs> ไปครับย่างน้ำกันไป อยู่ท่านกลางๆอ่ะละอันนึง นี่ นี่เด้ทางก็จออยู่นี่ ตาได้อยู่วะ เครื่องนึงได้เนาะ โอ้ย สวบโอ้
อยู่ค่ะ
โหถูงามครับ งาม งามเลยล่ะ ได้สองบ่ สวยงาม เฮ้ย เอาตั้งไว้นี่ก่อนบ่ ยังลงมาเก็บเอาเอาตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้ ไปนี่ หลังนึงเท่านี้เท่ามุมนี่ มุมประจำ ยังอีกสี่หลัง สี่หลังสี่หลัง พลาดแล้วบ่นี่ยังบ่ โอ้คือสิจวดแท้มือนี่ เออโอ้ยล่มล่มล่ม อึบโอ้สวยครับ หลังละตัวยังดี ไป ไม่ต้องพลาดเลยกับแข้งดี ไม่ต้องพลาดหรอกขอยว่า <laughs> แห้งได้หลายแห้งดี แห้งว่าพ่อขายอยู่เนาะ เฮ้ย พระอาทิตย์กำลังขึ้น แดงกำเลย นี่เด้ว่าจอนี่เห็นมันนี่เกือบท่วมมองนี่
ไหนวะเนาะ
โอ้ อย่าว่าบ่ได้ อย่าว่าบ่ได้ครับ
เห็นบ่ติงซั่นดอก มีงู
มีงูพร้อม เอ้า คือจั่งว่าเหยื่อนี่ สูตรนี้งูบ่เข้า
งูมันหลาย
คือได้เข้าอยู่ หม่องนี้งูมันหลายเนาะ มันฮกเนาะ คันมีปลานี่ ว้าย ตอนแบบนี้นั่นบ่ ข้อยรับรองได้เลยว่างูหลายกว่าเอี่ยน คันนับตัวใส่กัน ลางหลังได้เป็น 10 เว้ย เออ ลางหลังได้เป็น 10 เว้ย ยังบ่พลาดแม่นบ่นี่ ห้วย คือสิเด้นี่เด้ คือสิคักแท้ ฮึบ ฮึบ โอ้ย ไม่ปากแตกแล้วบ่ เห็นบ่ อุ้ย ได้อีกแล้วครับ
เออ
ตัวหนึ่งสวยๆ เลย <laughs> บ่พลาดดอก ข้อยว่ามื้อนี้หลังสุดท้าย อีกหลังนึงพุ้น ให้ไกลพุ้น วะ เข้าดีคักเว้ย
คันใส่ยามหนาว คันใส่ปลาซิวพร้อม งูเข้า
งูเข้าเนี่ย บ่ต้องพลาดเด้อ บ่ต้องพลาดแม้แต่หลังเดียว
คือแน่นแท้
หวาย เห็นแล้ว
ว้าย นี่ไง
สวยๆ เลยครับ หลังละตัว ก็ยังดี ไป ขึ้นไปเทิงครับ เดี๋ยวขอตัดภาพกันเด้อ ครับ นี่ 10 หลัง
ไม่พลาดแม้แต่หลังเดียว
ไม่พลาดแม้แต่หลังเดียว ถึงว่าอีได้ ถึงอีได้ตัวเล็กก็ถือว่าได้เนาะ
เอาก็ได้แล้วเนาะ ก็นับแต้มเนาะ
ถือว่าได้อยู่
เขานับเป็นตัว
นับเป็นตัว ตัวแรกครับ ตัวแรกสวย
ดักปลาไหลกับบรรยากาศจักองศาบ่แม็ก
13 13 องศา แต่ว่าเขาต้องเลือกใส่บ่องที่เป็นหญ้าเด้อ หญ้าหก
นี่เด้อ เบิ่งหมาย
หนาตึบ
หนาตึบ
สองตัวแล้ว หลังนี้เอาไว้ทีหลัง มันมีงูพร้อมเนาะ เพราะว่าหลังนี้กับตัวหนึงคือกัน สวยครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง
เออ หลังนี้ก็เด็ดคือกัน
หลังนี้ก็เด็ดคือกัน หนึ่ง สอง สาม สามหัว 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 นี่
แต่ว่าโตบ่ค่อยใหญ่เนาะ อยู่อุบล
สมพอเขาว่าเนาะ
ว่า
บักแม็กเอียนดับ
<laughs>
หลังนี้ภูมิใจนำเสนอนี่ หลายที่สุด คิดว่ามีตัวใหญ่นำ คัก แม็กเอียนดับ
พากันมาใส่บ่ได้ เฮาก็ใส่ได้อยู่เด้ล่ะ คันว่ามันดับก็ได้
แม่น คันว่ามันดับก็ได้ ข้อยคือแดงได้อยู่
บ่ดับนะติ
ใส่ว่าเป็นนั่นติ โอ้ย หลังนี้ได้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวน้อยสองตัว ชั่ว นี่ตัวน้อยอ่ะ ถือว่าได้เหมือนเดิม
งูออกมาละ ป้อนหัวออกมาละ
งู นี่หนึ่งตัว สวยๆ แมงตับเต่า
เดี๋ยวหลังละโตหลายเนาะ
หลังละตัวหลาย ดีอันบ่พลาด อันนี้ก็ตัวหนึ่งคือกัน มันบ่คือยามฝนใหม่มานะ เขาเต็มตุ่มเต็มตุ่มทุกหลังแหละ ไม้แนวนี้ครับ
หลังนี่ จับเอาเอียนบาดนี้
อ้าว งูไปหาเจ้าแล้วนะ
เอียนเอาถิ่ม เอางู
เอียนเอาถิ่มบ่ เอางูเนาะ
<laughs> ถึงฮอดเฮือนแล้วค่ะ บ่าวแม็กกะสิไปเอาตาชั่งเอาอิหยังมาถ้าชั่งให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามื้อนี้เราได้จักโลนะคะ ไปยามมานำกันนั่นล่ะกับสาวกี้ เห็นบ่ <laughs> ไปมาด้วยกันค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวสิชั่งให้เบิ่งว่าได้จักโลนะคะ ไวๆ แหน่แม่นหยัง เพิ่นถ่าอยู่นี่ ย่างหลบหน้าหลบหลัง เบิ่งแหน่ใบตอง ลม ลมเด้อหมู่เจ้าค่ะ ซะมาลมคักลมแน่แท้ บ้านสาวกี้
กำลังเตรียมสถานที่อยู่เว้ย
<laughs> เห็นว่า สั่นน้ำออกนำเด้อ ไปแต่เช้าๆ พุ้นเด้ แต่ว่ามันหันช้า เป็นหยังว่าซั่นเถาะ
เย็น
มือมันจัง มันบ่อยากเฮ็ดเวียก <laughs> สั่งติล่ะ
โอ้
3 โลพอดี
ได้ 3 โล
3 โลพอดี มือเป็นแบบว่า เป็นตุกติกนะมื้อนี้ <laughs> รัวเลียพุ้นแล้ว
หกเท่านั้น หกหกเท่านั้น
ช่วงนี้บ้านสาวกี้มันหนาวแล้วค่ะ 13 องศาเลย แล้วก็ลมพร้อม บ่าวแม็กก็เลยพาสาวกี้ไปหาใส่นำซนนำอิหยังหม่องมันฮกๆ อะนะค่ะ ช่วงนี้นะคะ คันผู้ใด คันผู้ใดผ่านไปผ่านมาอยากได้ปลาไหลนาแท้ก็แวะหาบ่าวแม็กได้เด้อค่ะ บ่าวแม็กขายโลละ 320 นะคะ ปลาไหลของเฮาก็จะมีเกือบตลอดปีค่ะ เฮาก็จะหาแบบนี้ทุกๆ มื้อนั่นล่ะค่ะหมู่เจ้าค่ะ เฮาก็บ่ได้ว่าระบุว่าขายแต่เป็นโลเนาะ โตหนึ่งสองโตก็คือกันค่ะ เฮาก็ชั่งน้ำหนักขึ้นไปเลยจั่งซั้นนะ ผู้ใดอยากได้ก็บ่มีบริการจัดส่งเด้อค่ะ รับเองหน้าบ้านเท่านั้น
หรือว่าใส่เป็นถุงไว้แล้วจั่งซี้ล่ะ
หรือว่าเฮาใส่เป็นถุงไว้ ก็ราคาจับต้องได้นั่นล่ะค่ะ ก็จะเป็นถุงละ 150 160 จั่งซี้นะค่ะหมู่เจ้าค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านสาวกี้ก็บอกไป หลายคลิปแล้วเนาะค่ะ ก็คืออยู่บ้านสร้างโพน ตำบลคอนสาย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลค่ะ หมู่เจ้าขา คันมาจากทางตระการนี่ก็จะอยู่ซ้ายมือ คันมาจากทางเขมราฐก็จะอยู่ขวามือเด้อค่ะ ก็จะมีป้ายสาวกี้บ่าวแม็กขายของป่าหนูนาปลาไหลนี่ล่ะค่ะ ก็จะได้แบบว่าสังเกตง่ายๆ นั่นล่ะ คันผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็บ่ต้องหาตั้งแต่ว่าสิมาแวะอุดหนุน บังคับให้แวะอุดหนุน มันบ่แม่นว่าจั่งซั้นเด้อค่ะ แวะทักทาย แวะเล่นก็ได้คือกันเนาะบ่าวแม็กเนาะ แม่นบ่บ่าวแม็ก
แม่น
<laughs> บ่อยากเว้าบ่มื้อนี้ ปากแข็งบ่ คือหยิ่งแท้มื้อนี้
อ๋อ กำลังเฮ็ดงานอยู่นี่
<laughs> นี่ค่ะหมู่เจ้าค่ะ บ่าวแม็กลาวก็จะไปห้อยแบบนั้นนะคะ อุ้ย ใบตองกุ้ง ผู้ใดมักหรือว่ามีพี่ๆ ท่านใดที่มักของป่ากะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อจ้า ฝากร้านแหน่เด้อ